SLINN Perfect The Collection ปรากฏการณ์ใหม่ที่คุณต้องจับตามอง ภารกิจครั้งสำคัญที่เราท้าให้คุณได้สัมผัส กับสุดยอดผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักกระชับสัดส่วน Diora SLINN Perfect ได้เวลาค้นหาและตามล่าตัวอักษร Diora เพียงคุณสะสมตัวอักษรให้ครบคำว่า Diora รับไปเลยทันทีเงินรางวัลมูลค่ากว่า 50,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอ เราแจกรางวัลให้คุณมากถึง 100 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท และลุ้นรับรางวัลอีกมากมายจากแบรนด์ Diora พิเศษจากราคา 3,500 บาท ลดเหลือ 2,000 บาท ซื้อ 1 แถม 1 โทร 02-975-8008 หรือ www.diora.co.th Diora SLINN Perfect หุ่นสวยผิวใส ลดจริง แจกจริง